อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับผม
3,000 4,000 3,000 4,000 3,000 4,000
โอ้ทำไมราคาถูกจังอะพี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง KK Channel นะผมวันนี้นะผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะผมที่พะเนียดจังหวัดลพบุรีนะผมใส่เสื้อข้อควายงามโพทองนะผมขอบคุณคุณนุกกับพี่ออสนะผมที่ให้เสื้อสวยๆมาให้ผมใส่ทำคลิปนะผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดพะเนียดแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมตลาดนัดพะเนียดลพบุรีเนี่ยเป็นยังไงครับผมจะคึกคักเหมือนที่อื่นไหมนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ช่อง KK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมช่องน้อยๆ100 กว่าวิวส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวลพบุรีหรือใกล้เคียงนะครับผมอยากจะทำโฆษณาทำคลิปวัวควายลงโฆษณาออนไลน์นะผมหรือ หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ได้ชาวเกษตรกรนะผมก็ติดต่อผมนะครับผมทางเฟซเลยผมจะทิ้งเฟซไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินรับชมนะครับผมบรรยากาศตลาดนัดพะเนียดลพบุรีนะครับผมไปกันเลย นี่นะผมบรรยากาศคนคึกคักมากเลยนะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศกันเดี๋ยวจะถามทีละตัวครับผม โอ้โหวัวเยอะมากนะครับผม นี่ก็กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับผม เดี๋ยว พาเดินชมเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่เรามาเจอควายแล้วมาถามราคาควายกันเลย
ขายต่อไปแล้ว
สวัสดีครับ ควายใครครับเนี่ย เปิดตัวเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
เขาขายไปตัวแล้วเท่าไหร่16ไง
มาเขาขายต่อมาตัวเมีย
16 300เขาขายไปตัว16 300
16,300แล้วพี่มาจากไหนครับเนี่ย
ลำละลาย
ลำละลายลำละลายมีเลี้ยงเยอะไหมพี่
ฮะ
ลำละลายมีเลี้ยงเยอะไหมครับ
มันก็เลี้ยง ไม่เยอะควายไม่เยอะส่วนมากจะเป็นงัว
อ๋ออย่างนี้ตัวเท่าไหร่นะพี่
16,300
16,300 ก็ตัวผู้นะผม
ตัวผู้ตัวผู้
ประมาณกี่ขวบแล้วพี่ขวบหน่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็ เป็น น่าจะเป็นราคาควายเนื้อนะผม เดี๋ยว เราลองเดินหาไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ก็ คนก็กำลังมาเยอะ พี่ครับอันนี้วัวพี่หรือเออครับ ของพี่เนี่ยไม่ใช่เหรอผม เจ้าของไม่อยู่นะผม นี่ควายก็เจอกัน สวัสดีครับพี่อันนี้ควายใครเหรอพี่
ครับ
<laughs> อย่างนี้ขายยังไงครับพี่ตัวเท่าไหร่อ่ะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับพี่
ตัวเมียครับตัวใหญ่ตัวผู้
ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวผู้กี่ปีครับพี่ประมาณ
น่าจะมา2 ปีได้ไหม2 ปีได้ น่าจะ2 ปีแล้วแหละ
2 ปีเหรอพี่ พี่ครับอย่างนี้เปิดตัวเท่าไหร่ครับตัวผู้ฝั่งนู้นอ่ะ
ตัวผู้เปิดไว้ 40,000 ครับตัวเมียเปิดไว้ 30,000
40,000 ตัวเมียเปิดไว้30,000ไอ พี่เลี้ยงเยอะไหมพี่
ก็มีฝูงอยู่ก็ขายเรื่อยครับ ซื้อขายเรื่อย
อยู่ที่ไหนเหรอพี่
อยู่ที่นี่เลยครับ
อยู่พะเนียดอยู่ตรงไหนของพะเนียดครับ
ครับผม อยู่ข้างในบ้านครับแต่คอกอยู่ข้างนอกตรงก่อนถึงโคกสำโรงประมาณ เลยตลาดนัดไปประมาณ3 โลครับ
มีแบบพวกควายแบบกระดูกใหญ่ๆสูงๆหลุดมาบ้างไหมพี่หรือว่ามีตะเกียบควาย
ส่วนใหญ่พอสูงๆมาแล้วก็มันจะหมดไวครับ
อ๋อ
ลูกค้าทางอีสานทางภาคเหนือก็จะมาซื้อ
โอ้ยผมไม่รู้เลยเนี่ย พี่ครับฝากขอเบอร์ติดต่อข้องหน่อยครับพี่
097 ครับ
097
994 5689 ครับ
ครับ ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อองค์อาจครับ
ถ้าพี่เล่นเฟซด้วยพี่
เล่นครับ
ชื่อขอเฟซหน่อยครับผม
เป็นภาษาอังกฤษครับ ONGARJ ครับ Sonchen SONCHEN
โอเคครับผมฝากติดตามเฟซผมหน่อยพี่โต้งเมืองลบ
ครับต้องเป็นเมืองลบใช่ไหมครับ
ครับผม search ไปเจอแล้วผมโต้งเมืองลบครับพี่ขอบคุณนะพี่
ครับผม ครับครับ ครับขอบคุณครับ
หาควายก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวราคาวัวเดี๋ยวมาถามให้ทีหลังนะผมเดี๋ยวเดินหาควายก่อน วัวเยอะมากเลยนะเนี่ย นี่เจอควายอีกแล้ว เจ้าของไม่อยู่แล้ว ไอ้ลุงค้าควายใครเหรอครับ อย่างนี้เปิดตัวเท่าไหร่ลุง
ร้อยต่อ27,500
เท่าไหร่นะ
27,500
27,500ควายประมาณกี่ปีเนี่ยลุง
ปีกว่า
ปีกว่านะครับ ตัวผู้นะครับเนี่ย โอ้27,500ตัวละ27,500ใช่ไหมลุง ขอเบอร์ติดต่อลุงหน่อยครับ มีเบอร์ไหมลุง
087
087
122
122
5914
5914ที่บ้านลุงเลี้ยงเยอะไหมครับ
ก็ ส่วนมากวันนี้จะมีงัวมีควายสองตัวนี่แหละ
อ๋อครับผม ลุงชื่อลุงอะไรแล้วครับผม
หลัก
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โห นี่วัวสวย สวัสดีครับวัวของใครเหรอครับเนี่ย
ว่าในแถวนี้นะเจ้าของแถวนี้นะ
เจ้าของไม่อยู่นะผม ตัวผู้นะผมตัวนี้ เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะผม พี่ครับอันนี้ของพี่เหรอครับ ไม่ใช่เหรอ มีไหมพี่มีเอามาขายไหมพี่วันนี้ หรือมาหาซื้อครับผม มา
ไม่มี
อ๋อ ตอนนี้ก็ น่าจะกำลังขนย้ายวัว ควายน่าจะไม่มีแล้วนะผมควาย
ไอ้ยงมันไม่ขับอย่างนี้นี่หว่า
นายกไม่มีแรง
ยง
แล้ว ไอ้หมูนั้นขายไปยัง ไม่ไกลเลยเทพติดไป ไม่ใช่เลยเทพติดไปก็
ลุงครับอันนี้ควายใครเหรอครับลุง
ไม่รู้
เสื้อเหลืองครับ
พี่อย่างนี้ปล่อยยังไงครับผมตัวเท่าไหร่ครับผม
46ครับ
46แม่ลูกเหรอพี่หรือว่าไงครับผม ของแก่ แล้วลูกอะครับพี่
อันนั้นไม่ลูกอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยว ขอชมแม่ลูกก่อนนะครับผม เออ ที่ฟาร์มที่บ้านนี่เลี้ยงเยอะไหมพี่
ฮะ
เลี้ยงเยอะไหมครับ
ก็หลายตัวอยู่ครับ
เดี๋ยวให้ชมแม่ลูกก่อนนะครับผม
อันนี้ไม่ลูก
แม่ลูกนี้เปิดเท่าไหร่นะครับ
เปิดไว้50,000ครับ
แม่ลูก50,000ส่วนตัวฝั่งนู้น
ควายท้องแก่
เท่าไหร่นะครับหมื่น
46,000
46,000ที่บ้านมีเลี้ยงเยอะไหมพี่ประมาณกี่ตัวครับผม
มีควายอยู่ไม่ถึง20ตัว
โอ้โห อย่างนี้มีพอมีควายแบบโครงตัวใหญ่ๆหลุดมาไหมพี่
มันก็มีครับ
ใช้ควายงาม
ขายตามสภาพ
ขายตามสภาพ แล้วคอกพี่อยู่ไหนล่ะครับ
เลยที่นี่ประมาณ10 โลได้
10 โลผมขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
089
089
807
807
3206
3206ชื่อพี่อะไรเหรอพี่ยังไงก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตเข้าไปดูควายบ้างนะพี่ถ้าเกิดมีควายตัวเปิดราคา ครับผมขอบคุณครับพี่ นี่ครับผมตัวนี้ เจ้าของวัวตัวสวยๆไม่รู้เขาไปอยู่ไหนนะผมไม่รู้ว่าจะถามใครให้ทุกคนดูเลยนี่ รอเลยตอนนี้ ลุงครับอันนี้ของใครเหรอครับลุง
ไม่รู้
อ๋อเจ้าของไม่อยู่แล้วผม และของลุงตัวนี้เหรอครับ
นี่มาดูตัวนี้
อ๋อดูตัวไหนลุง
ผู้นั่นเจ้าของมีอยู่นั่น
คุณต้องวิทย์
ของใครลุง
นี่เจ้าของ
อ๋ออย่างนี้เปิดตัวเท่าไหร่ครับลุง
50,000 กว่า
55,000
55,000ตัวผู้ใช่ไหมครับตัวเดียวตัวนี้ แล้วแม่ลูกกับลุง
30,000 กว่า
30,000กว่านะครับผมนี่ลูก เดี๋ยวให้วนดูนะ แม่ลูก30,000กว่าตัวผู้55,000นะผม
จะดูดีหน่อยไง
ลุงครับ ลุงครับ
เรียนพวกเรียน
ลุงขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
081
081
291
291
8548
8548ชื่อลุงอะไรครับผม
บางโอด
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 ครับผมขอบคุณครับ เมื่อกี้วัวตัวสวยอยู่ตรงไหนวะ พี่ครับ ใช่เจ้าของไหมครับ อ๋อ วัวตัวนี้มีชื่อไหมพี่ แล้วอย่างนี้นี่เปิด ราคาเท่าไหร่ครับผม
อยู่ 70,000 กว่าบาท
70,000 กว่าบาท โอ้ตัวใหญ่มากกี่ปีแล้วพี่ตัวเนี้ย
ประมาณ 4-5 ปี
4-5 ปี ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
เบอร์ 062 ค่ะ
062
202
202
6559
6559ชื่อพี่แล้วผม
พี่เฟิร์นค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ ตัวนี้ถามไปแล้วใช่ไหมลุง ถามไปแล้วตัวนี้ใช่ไหม
ใกล้ๆกลับยัง
เอาน้องเมื่อกี้ของน้องตัวไหนอะ
ตัวนู้นครับ
เปิดไหม
เปิดครับ
เอาไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปดู ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ตัวนี้ <coughs> ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ผู้ครับ
โอ้ตัวผู้กี่ปีครับผม
ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆเดี๋ยวพาเดิน รอบดูทุกคนนะครับผม อย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับผม
25,000
25,000
คุยได้ครับ
25,000ราคาต่อรองได้อีก
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
เนี่ยพี่เบอร์ข้างรถเลยครับ
อ๋อ
ที่ฟาร์มมีบาร์มันแดงอะไร มีครบครับ
นี่นะผม
ควายก็มีครับ
มีเหรอ
มีครับ แต่ไม่ใช่ควายงามนะครับ ควายกับควายไอเนี่ย ควายปล่อย ควายกระทงครับ
อ๋อควายประฝูงมีแบบ มีไซส์ควายงามหลุดมาบ้างไหม
ไม่มีเลยครับมัน
โครงใหญ่ๆ
โครงใหญ่ๆอะมีอยู่ครับ แต่มันเตี้ยโครงใหญ่แต่มันเตี้ยครับ
แนะนำหน่อยครับที่ฟาร์มมีอะไรนะเมื่อกี้น้องบอกมีวัวเลยนะ
มีบาร์มันครับ
มีบราหมัน
ขาวแดง ลูก SK ก็มีครับ
อ๋อชื่อน้องนะครับผม
น้องไอครับ
อ๋อโอเคครับผมฝากติดตามเฟซพี่ด้วยนะโต้งเมืองลบ
ครับ ต้มบุญรส
โต้งเมืองลบ
เมืองลบ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ เอาครับ
หมดนี้นี่นึกว่าน่าจะเปิดแล้ว
ถามได้ยังวะ ลุงครับควายตัวนี้ผมเดินมาถามมายังอ่ะ
ไม่รู้มันยังมั้ง
อ๋ออันนี้ลุงเป็นเจ้าของเหรอครับผม อันนี้ควายกี่ปีแล้วครับผม แม่นี้
3น่าจะ3 ปี
3 ปี
4 ปี 3 ปี 4 ปี
อย่างนี้ลุงเปิดเท่าไหร่เหรอครับ
ลองเขาไว้45
45
ครับ
เอที่บ้านลุงเลี้ยงเยอะไหมครับผม
ไม่มีหรอก
ไม่มีแต่อันนี้มาขายเฉย
อ่า
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับลุง
062 467 8622
062 062 477 86
467
467
467
0อะไรลุง
062
062
467
467
8622
8622ชื่อลุงแล้วครับผม
ณรงค์ครับ
ลุงณรงค์ครับผมขอบคุณครับ พี่ครับ พี่ครับ <coughs> อันนี้วัวพี่ไหมครับผม
ครับผมงัวฝากขายครับพี่
ไอ อย่างนี้นี่กี่ปีแล้วพี่ ประมาณนะผม
ประมาณน่าจะ2 ปีกว่าแล้วครับเพราะลูกก็น่าจะสองชุดแล้ว
อ๋อ
นี่ก็พากลูกมา
อืม ก็คือเพิ่งแยกลูกใช่ไหมครับผม
เพิ่งแยกลูกมาครับผม
ไออย่างนี้เปิดตัวเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เจ้าของเขาร้องไว้40,000ครับ
40,000
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าราคาก็พอไปได้อยู่นะพี่
ครับแต่ราคาทางหน้าเขาให้มาก็30,000กว่าๆไม่เกิน35,000
อืมคือมีคนให้มาแล้ว
อยู่ในราคานี้ ให้มาแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ของเจ้าของครับก็เลยโทรถามเจ้าของเขาเขาฝากมาขายครับพี่
ประมาณนั้นใช่ไหมครับพี่ อ๋อ อ๋อแล้วที่บ้านพี่มีวัวมีควายไหมครับหรือว่าไงครับผม
เป็นพ่อค้าก็จับมาเรื่อยครับจับมาขายไปครับผม
อ๋อจับมาเรื่อย อ๋อ
จับมาขายไปครับ
ถ้ามีคนสนใจฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
เบอร์ติดต่อจะเป็นของ พ่อตาผมเนาะ ถ้ามีคนสนใจก็จะเป็นเบอร์
สมมุติว่า ถ้าเกิดพี่น้องที่ดูอยู่แบบสนใจเห็นพี่จับควายไอ้จับวัวมาขายอย่างเงี้ย เผื่อถูกใจครับผมขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยพี่
ได้ครับเบอร์ติดต่อ091ครับ
091
876ครับ
876
4886ครับ
4886 ชื่อพี่อะไร
วุฒิพ่วงซิ่งครับ
พุทธพ่วงซิ่ง
ครับผม
ผมขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ฝากติดตาม Facebook ผมหน่อยนะพี่
ครับผม
โต้งเมืองลบ
ได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปกระทืบไลค์ให้พี่
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ
ขอบคุณครับ
้ ถึงพี่เขาใจดีจริงๆเลย พี่ครับอันนี้ของพี่เหรอครับ ใช่วัวพี่ไหมครับผม อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับผม
อย่างนี้10,000น้อยๆอย่างเงี้ยนะ นี่ก็ประมาณ
เท่าไหร่นะ
17,000
17,000ไอตัวเล็กขายเท่าไหร่นะ
10,000
10,000ไอนี่17,000
จ้ะ แล้วก็ 3,000
แล้วพวกนี้ล่ะ โอ้
3,000 4,000
โหทำไมราคาถูกจังอะพี่
วัวมันโล่งช่วงเนี้ย
อ๋อ ฝากขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
092
092
6599
6599
582
582ชื่อพี่แล้วผม
เจ๊เก๋จ้ะ
เจ๊เก๋
เก๋ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ผม ราคาหลักพันนะผม หลักพันหลักหมื่น ต้นต้น
น้อยๆไม่ถึง
หมื่นต้นต้นใช่ไหมพี่
7,000
อืม
หัวลงตรงเนี้ยหัวน่าซื้อ
น่าซื้อไปเลี้ยงนะผมสำหรับเกษตรกรทุนน้อยนะผมราคาพอไปได้เลย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไปตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะผม ลุงครับ อันนี้ใช่วัวลุงไหมครับ หรือวัว
เยี่ยม
อ๋อ อันนี้วัวพี่เหรอครับผม
ครับผม
อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่ เปิดตัวเท่าไหร่ครับผม
เราตัว20,000ครับ
ตัว20,000
ครับคู่เนี่ย
ตัวนี้ตัวเมียนะผม
แม่งัว
แม่หมดเลยอ๋อ ประมาณกี่ปีแล้วพี่
โอ้อายุน่าจะ10ได้แล้วอายุมัน
นี่ผม
ไอช่องไหนทำครับเนี่ย
KK Channel ครับไอ Facebook ก็ได้ลุงโต้งเมืองลบ พิมพ์ Facebook ไปโต้งเมืองลบเจอเลย
เอาของลพบุรีเหรอ
ใช่ครับผมเป็น
เราอยู่ลพบุรีใช่ไหม
ผม นะครับลุง โอ้ราคาดีมากเลยลุงตอนนี้ พี่ครับ อันนี้วัวพี่เหรอครับ วัวพี่คันไหนครับผม อ๋อ อย่างนี้ตัวอะไรครับพี่ ตัวสีดำครับผม
40,000 กว่าบาทครับ
40,000กว่าบาทตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้ครับ
โอ้ ประมาณกี่ปีแล้วเหรอครับพี่
10 กว่าเดือนครับ
10 กว่าเดือน พี่ครับ แล้วตัวสีน้ำตาลเหรอพี่เปิดไว้เท่าไหร่เหรอครับ
30,000 กว่าบาทครับ
ตัวผู้เหมือนกันเหรอครับผม
ตัวผู้เหมือนกัน
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
062
062
429
429
1230
1230ชื่อพี่อะไรเหรอครับ
ตะครับ
พี่ตะครับผม นี่ก็ตัวผู้นะผมสีน้ำตาล คนก็ตอนนี้คนเริ่มทยอยกลับไป เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้วนะผม ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็คนที่พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยกลับกันไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้ชาวเกษตรกรได้แบบว่าคึกคักคืนเคงนะผมฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะผมนี่ผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เกษตรกรท่านใดนะผมอยากโฆษณาวัวอยากโฆษณาควายหรือว่าโฆษณาสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์สร้างอาชีพให้ท่านนะผมก็ติดต่อผมมาได้นะผมในเฟซนี้บนเฟซนี้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะผม EP นี้ผมไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม